การจัดต่างศูนย์เฮียนหูเพื่อการพัฒนากิจกรรมแบบยืนยงตามแนวทางปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงที่องค์เงนเทคนิควิชาชีพแบบผสมแข็งอัตปือสาธารณรัตประชาธิปไตยประชาชนลาวโครงการนี้เป็นโครงการหัวมือระวางกลุมคว่หัวมือระวางประเทศกระทรวงการต่างประเทศ รับสถาบัานการอาชีวศึกษาเกษตรผากตะเป็นออกเสียงเนื้องปรงเกษตรไทยเพื่อให้พ้นช่วยเหลือให้เป็นแรงพ่วมหูในชุมชน,นด้านกัติกรรมแบบผสมที่มีพ่มงขอบสำหรับการห้บริการวิชาชีพการฝึกอุรมการพัฒนาศึกษาร่วมทั้งการจัดการเยนการสอนด้านกัติกรรมเพื่อให้เกิดควารรมัานคงด,ด,ด้านอาหารและด่านเศรษฐกิจของชุมชน เพื่อเป็นชูนเยียนหูที่ยืนย่ของกรมอจิวศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬาเป็นแรงเยียนหูในแกนักศึกษาและชุ่มชนในแข้งอัตพือและพื้นที่ไกลเคียงของสาธารณรัฐประชาจิปไตยภาษาเนลาโฮงเรียนเทคนิควิชาจีแบ,บะผสมแข้งอัตพือตัังอยู่บานเช่ีเมืองเซเชชาแข้งอัตปืมตป้มีเนื้อที่ทั้งหมด 4 1 6 7เทกตาร์เปิดโอนและฝึืออุโมวมิชาชีพระยะสันให้แก้กลุ่มป่าไม้ยัดการเรียนกัรนอนวิชาจีพสันก้างและสันสูงตัวเนืองในสาขาต่างๆดังนี้สาขาเลียงสัดก,การประมงปลูกฟังมิจัยดินไฟฟ้าเทคนิคสร้างสอนแป้ง สร้างโร้างเคหสถานสร้างใหม่เฟอร์นิเจอร์อาหารการฮองแฮมบริหารธุรกิจตัดมิบสร้างโลหะนนําปปามีนักเฮียนนักศึกษาทั้งหมดจำนวนหาหอยหาคนและคู่เจ็ดสิบเก่าคนในการจัดตั้งสร้างศูนย์เฮียนหูเพื่อการพัฒนากิจกรรมแบบยืนยง ตามแนวทางปัญญาเศษฐกิจพอเพียงให้แกห่หงเรียนเทคนิควิชาศีแบบผสมแฝงอัตปือ้อโดยเริ่มดำเนินการในพื้นที่กสตกรรมของห้งเรียนตั้งแต่เดือนพฤศจิกปี2 0 2 2 0 2เป็นต้นมาในเนื้อที่3.2เฮกตาร์โดยมีการวางแผนตามโครงการที่กำหนดไว้ดังนี้พื้นฐานโครงลางของศูนย์เียนหู ได้ดำเนินการปรับผืนทีวางทั้งกำหนดจุดก่อสร้างต่างๆหองระบายนำทางค้นกีดดานหนา้าและทางค้นกีดภายในศู์เย็นหูไฟฟ้าและแสงสว่างหองประสุ่มอาคารอนเนกประสงค์เพื่อนพักเว้นยามและห้องนำผลผลิตทีหนึ่ง การสร้างศูนย์เรียนหูเพื่อการพัฒนากิจกรรมแบบยืนหยง่ตามแนวทางปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงได้สร้างฐานเยียนหูต่างๆภายในศูนย์ตามแผนฝังที่กำหนดจำนวนชาวฐานเยียนหูได้แก่ฐานการปลูกเห็ดฐานการปลูกเขาฐานการปลูกและขยายพันธุ์ไม้ไ้มาทฐานปลูกพืชสมุนไพร ทานไม่ดกไม่ประดับทานปุ่นชีวภาพและนำสม่อนใหม่ทานปลูกผชปลอดสารพิษทานการเปรหูพ้นผลิตกิกรรมทานการปลูกผกชากากผอาหารสัดทานการจัดสรรและอนุรักษ์พันใหม่ทานการเลียงป้าทานการเลียงแบะทานการเลียงขี่กระเดื่อน ฐานการเลียงไก่ฐานการเลียงมูลุ่มฐานการเลียงเป็ดฐานการเลียงและขยายพันธุ์กบฐานการเลียงนกกระทาฐานการเลียงจิงรีบและฐานการเลียงกระต่ายโดยกิจกรรมฐานเฮียนหูแต่ละฐานได้สร้างองค์ความหูและถอดรหัสโบเทียน เต่ละทานเยยนหูตามแนวทางปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงผลผลิตที่สองการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด่านการกิจกรรมสะอาดเพื่อเป็นต้นแบบที่ยื่ยุง่งให้แก่คู่อาจารย์ของ้งหงเฮียนในการดำเนินง,งานสถาบัานการอาชีวศึกษาเกษตรผากตะเวนออกเชียงเหนือได้จัดให้คณะผู้บริหารและคู่ได้ไปทัศนศึกษา ทีประเทศไทยในเรื่องการบริหารศูนย์เฮียนหูจำนวนสองครั้งครั้งที่หนึ่งนคณะผู้บริหารขององเรียนจำนวนแปดทา่านไปทัศนศึกษาเรื่องการบริหารศูนย์เฮียนหูที่เป็นต้นแบบไดแกศูนย์เฮียนหูว,วิทยายลัยกสิกรรมเทคโนโลยีมหาสารคามศูนย์เฮียนหูว,วิทยายลัยกสิกรรมเทคโนโลยีคอนแกน ศูนย์เฮียนหูวิทยายลัยกาิกรรมและเทคโนโลยีนครราสชสีมาศูนย์เฮียนหูวิทยายลัยกาิกรรมหอยเอฟรั้งที่2นำ่คณะคู่และบุคลากรที่หับพิสอบฐานเฮียนหูต่างๆจำานวที่พกคนไปทัศนาศึกษาและพึกปฏิบัติในวิทยายลัยที่เป็นต้นแบบและพ้นงานเด่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อนำเอาความหูไปพัฒนาศูนย์เฮียนหูให้เกิดควมเยืนยงนอกจากนั้นได้จัดพึอกอบรมภาคปฏิบัติและการประยุกต์ใส่เศรษฐกิจพอเพียงให้กับคู่บุคลากรและนักเรียนนักศึกษาซาขคาเลียงสัตว์การประมงและการปลูกฟังวิจัยดินเพื่อให้มีควมหูควมเข้าใจในการดำเนินงาน ตามแนวทางปัญญาเศรษิ